นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นย่านหนองมนนะคะ คือพอขับรถด้วยตัวเองก็เลยรู้ว่าGPS อ่ะกดบีชวอล์กอ่ะ แล้วเขาให้ไปเลี้ยวตรงถนนตรงซีฟู้ดคลับอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเลี้ยวนะคะ ถนนตรงนั้นเป็นถนนที่แบบยังไม่ได้พัฒนาเลยนะคะ ไม่เหมาะที่เราจะไปนะคะ อันนี้เราก็ถ่ายให้ดูเนาะจากแยกหนองมนนะคะ เราก็ตึ๊ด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 นะ นับจากแยกหนองมนนะคะ มา3ไฟแดงนะคะ ต่อมาจากถนนเลี่ยงหนองมนนะคะ นะคะ เราก็อยากให้ติดไฟแดงหน่อย จะได้แบบว่าบอกคุณผู้ชมว่า มันอยู่ตรงไหน นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟแดงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สีซอเขาอยู่ตรงนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะ แยกมาจากถนนเลี่ยงหนองมนนะคะ นี่ก็3ไฟแดงละ นะคะ พอ3ไฟแดงนะ ให้ดูซ้ายมือมีโตโยต้าชัวร์นะคะ โตโยต้าชัวร์จะอยู่ซ้ายมือนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ เราก็ขับมานะคะ สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวจะเห็นโตโยต้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขวามือเนี่ยนะคะ ที่เขาจะบอกเป็นถนนซีฟู้ดคลับเนี่ยขวามือเนี่ยเราไม่เลี้ยวนะคะ เราไม่เอานะคะ อันเนี้ยไม่เอานะคะ ตรงเนี้ยไม่เอานะคะ นี่ค่ะ เจอโตโยต้า เห็นไหมคะ เห็นศูนย์โตโยต้าไหมคะ พอเจอโตโยต้าก็ให้ชิดขวา นะคะ ชิดขวาเพื่อจะยูเทิร์นนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม เห็นค่ายทหารไหมคะ กองพันต่อสู้อากาศยานที่ 12 นะคะ เราก็จะยูเทิร์นรถกลับไปนี่นะคะ กองพันต่อสู้อากาศยานที่ 12 นะคะ แล้วก็รอรถนิดนึงเนาะ ปกติฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่การไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเจอป้ายเราเลยค่ะ ป้ายบีชวอล์ค ป้ายบีชวอล์ค คาเฟ่บีชวอล์คบางแสน โรงแรมสิกขรา นะคะ อยู่ด้วยกัน นี่ค่ะถนนเรา แตนแตนแตนมันดีงาม มันดีงาม ดีงามจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะโพสต์เป็นคลิปดิบ นะ แบบไม่ตกไม่แต่ง แต่เดี๋ยวทำขึ้น YouTube ก็จะตกจะแต่งซะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ คือถ้ามาจากซีฟู้ดคลับเมื่อกี้เนี้ย ก็จะเจอทางวิบากมาเจอกันตรงนี้ นี่นะคะ ทางก็จะแบบตัดสินใจไม่ถูก ว่าไม่ควรใช้ทางแบบ เป็นแบบ บอกไม่ถูกอะหลุมเบลออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้นั่นนะคะเราก็ตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะสุดซอยนะคะสุดซอย ซ้ายมือเป็น บีชวอล์ค บูติครีสอร์ทนะคะเป็นโรงแรมนะคะ ขวามือก็เป็นห้องอาหารอเจ้าซีฟู้ดและบีชวอล์คคาเฟ่นะคะ นี่นะคะเราก็จะมีป้ายบอกเรียบร้อยเนาะ อันนี้พี่แอนไปซื้อของมาก็จะต้องเข้าข้างในนะคะข้างในก็จะเป็นรถสตาฟนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วมาเที่ยวกันนะคะ